ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกการทำงานของเราอย่างรวดเร็ว คำถามสำคัญคือ อาชีพใดจะรุ่งโรจน์และอาชีพใดจะเลือนหายไปในอนาคตอันใกล้ หลักการพื้นฐานที่ทำให้ AI ทรงพลัง คือความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล จดจำรูปแบบที่ซับซ้อน และเรียนรู้จากประสบการณ์ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการเรียนรู้ของเครื่องจักร หรือ Machine Learning ทำให้ AI สามารถทำนายผลลัพธ์ ตรวจจับความผิดปกติ หรือแม้กระทั่งสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แต่ AI ยังขาดความเข้าใจเชิงลึกในบริบททางสังคม อารมณ์ และการตัดสินใจเชิงจริยธรรมที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นจุดแข็งของมนุษย์ เราสังเกตเห็นการทำงานของ AI ได้แล้วในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น หุ่นยนต์ประกอบชิ้นส่วนในโรงงาน ระบบผู้ช่วยเสมือนที่ตอบคำถามลูกค้า หรือโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลการเงิน การประยุกต์ใช้ AI ในชีวิตประจำวันจึงปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ระบบนำทางอัจฉริยะ ไปจนถึงเครื่องมือวินิจฉัยโรคทางการแพทย์ ที่ใช้ AI วิเคราะห์ภาพถ่ายรังสี และระบุความผิดปกติ หรือระบบแนะนำสินค้าส่วนบุคคลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่างานที่เน้นการทำซ้ำ มีโครงสร้างชัดเจน และอาศัยการประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก มีแนวโน้มที่จะถูกแทนที่ด้วย AI เป็นอันดับแรก สำหรับอนาคตอันใกล้ อาชีพที่จะรุ่งเรืองคืออาชีพที่ใช้ทักษะความเป็นมนุษย์อันเป็นเอกลักษณ์ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การคิดเชิงกลยุทธ์ อารมณ์ร่วม ความเห็นอกเห็นใจ และปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล อย่างเช่น นักวิจัยและพัฒนา ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต นักการศึกษา ศิลปิน หรือผู้บริหารที่ต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่เคยขึ้นมาก่อน ในทางตรงกันข้าม อาชีพที่มีลักษณะงานเป็นกิจวัตรทำซ้ำได้ และไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะทางอารมณ์หรือการตัดสินใจที่ละเอียดอ่อน เช่น พนักงานฝ่ายผลิต พนักงานธุรการ หรือผู้ปฏิบัติงานป้อนข้อมูล มีแนวโน้มที่จะถูก AI เข้ามาทดแทนมากขึ้น ดังนั้น การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เน้นความเป็นมนุษย์ การทำงานร่วมกับ AI และความสามารถในการปรับตัว จะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้